เมื่อแป๋มวัดดวงไปบุกห้องไฮไลท์เจิดเกมซิ่ง แป๊บนึงนะ พี่จะจบหัวนี่ก่อนถึงกับต้องท้าราชานมผงมาหนึ่งหนึ่งเลยเหรอวะ
พี่แปมมันจะเอาก็ออกมาเลยดีกว่าหรือว่าจะเอาในลานประลองนี่เลยล่ะ
ถ้าใครอยากดูคลิปหนึ่งหนึ่งกดไลค์ให้ถึง หนึ่งพัน ไลค์ได้ไหมครับ คือพี่ไม่เคยเล่นห้องไฮไลท์ใครเลยเว้ยเอาจริง ช่วงแรกๆปล่อยปล่อยเขาบวกไปก่อนแล้วกันนะโอเคครับของพร้อมเล่นนะครับตอนเนี้ยไอ้ไอ้นี่ชุดไฮไลท์ไม่เอาไม่เอาไม่เอาใครชุดไฮไลท์เราไม่เล่นเลยไม่เล่นเราไม่เล่นเอาไม่เอาไม่เอาไม่เอาเอาเปล่าเอาเปล่าเอาเปล่าเอานะเอานะ
ขอหน่อยว่ะแปมวัดดวงนะกูขอหน่อยว่ะนี่ไงยิงอยู่นี่ไง
เป็นกำลังใจพี่เลยโอ้โหพี่ใส่ skill เด็กแรงมาว่ะคุณดู
พอน้องพอน้องพี่เองพี่เองพี่เองน้องเองไปไปไปพี่ขอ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 น้องเคเคเคพี่แปมพี่แปมพี่แปมอืม
เอ้ยได้แล้วเว้ย หัวแรกเรามาทุกคนทุกคนดูนะครับว่าพี่ติดชิวขนาดไหนวะชิวเกินไปปะ
แปมเอ้ยอุ้ยแปมยิงว่ะพี่แปมยิงว่ะพี่แปมยิงว่ะเอาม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 า มา มา มามาเล่นกับผมหน่อยเฮ้ยเฮ้ยพี่แปมหลับเป้าวะเฮ้ยถามจริงเหอะตอน stream นี่เขาทำเขามองจอเกมเป้าวะคือยิงได้หัวเดียวยืนเป็นชั่วโมงเลยอ่ะเมื่อกี้
เนี่ยเนี่ยเนี่ย เอานะนะนะนี่นะนี่นะ ได้พี่หมูเสียงก่อนพี่หมูเสียงก่อน มาเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เอามามามาเจอกระแปมวัดดวงราชานมผง
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ถ้าพี่แปมเป็นราชานมผง ผมก็จะเป็นราชา
อ้าวเจิดเกมซิ่งโดนเกรียนหรอครับไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยว อ้าวไม่ใช่หรอเห็นซาสึเกะแปลงร่างเป็นนารูโตะพี่นึกว่าใช่ แป๊บนึงนะ พี่จะจบหัวนี่ก่อน ไอ้ยาราชาห้องไฮไลท์โดนเกรียนอะไรวะเอาไหมเอาไหมเอาไหม อ่าเอานะเอานะ รับ
มา คนดูว่าไงออกห้องมาเลยดีกว่า
อ่าฮะ ซาสึเกะ
โอ้โหบอกเลยนวลเนียโซเฟียหัวบอกเลย
โอเคพันยาก็ได้ พันยาก่อนพันยาก่อนพันยาก่อน
พี่แปมเจอคนหนึ่งพี่แปมคนสอง
ไหนว่าซาสึเกะอะ นี่นะ
ยังไง โอ้กูตาย โอ้
ฝันดีนะคะ ซาสึเกะพี่ได้หัวมา อ้าวเจิดเกมซิ่งราชาไฮไลท์ โดนพี่ส่งลงกล่องไปแล้วนะครับ
คือผมรอพี่ตั้งนานห้องที่แล้วคือ
ใครอยากดูหนึ่งหนึ่งรอติดตามต่อนะ